วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่อาจารย์ได้เกริ่นถึงพ่อหลวงพ่ออินนะครับที่อาจารย์เอาไปปลุกเสกที่เชียงตุงประเทศพม่า ก็มีสมาชิกให้ความสนใจนะครับเยอะเยอะค่อนข้างเยอะเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับคือวันเนี้ย สมาชิกก็อยากให้อาจารย์ช่วยขยายความมวลสารหรือ ข้อมูลต่างๆของพ่อท่านอินหน่อยครับ
คือจากที่เราให้ดูไปเมื่อเทปที่แล้วนะ
ครับ
ก็จะเป็นบรรยากาศที่เรานำสมาชิก รายการพุทธามหาเวท
ครับ
เข้าไป ทัวร์บุญพิธีกรรมมหา ปฐมังสิทธิ
ครับ
สืบชะตาหลวงที่เชียงตุงประเทศพม่า
ครับ
เราจะเห็นบรรยากาศตั้งแต่เริ่มออกจากสำนักไปจนเข้าไปถึงที่ วัดอินบุผาราม
วัดอินบุพารามครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่มีกระแสเสียงตอบรับประทางเจ้าก๊อกกับเจ้าเป่ามากว่า
ครับ
ฟัง สำเนียงของครูบาไม่ออก
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับ
เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเป็นไปของพระเจ้าอินทร์
ใช่ครับ
ก็คือหลวงพ่ออินทร์หรือพระประธานที่เราสร้างมาเป็นรูปเคารพของเหรียญ
ใช่ครับ
เราอยากจะเท้าความแบบนี้ก่อนประวัติความเป็นมาของหลวงพ่ออินทร์เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ย้อนหลังไป607 ปี
ครับ
เมื่อ607 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ที่มีการเริ่มสร้างหลวงพ่ออินทร์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็เกิดจากการรวมศรัทธาในประชาชนชาวเชียงตุง
ครับ
ในการสร้างพระองค์นี้ขึ้นมา
ครับ
สร้างมาเทียมเสมอคอ ของหลวงพ่อไม่สามารถปั้นหน้าได้
ครับ
ไม่สามารถปั้นหน้าได้คือไม่มีใครที่สามารถจะปั้นหน้าท่านได้ จนมีชีปะขาวคนหนึ่งไม่รู้มาจากไหน มาอาสาปั
ค้รับ
นหน้าให้ก็คือปั้นเศียรพระให้ แล้วก็ปั้นโครงหน้าให้เรียบร้อย
ครับ
ชั่วระยะเวลาคืนเดียวจนเสร็จ แล้วก็หายไป
อืม
ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ยก็เลยบอกว่า ชีปะขาวที่มาปั้นให้เนี่ยเป็นพระอินทร์แปลงกายลงมา ปั้นหน้าพระให้เพื่อสืบทอดพุทธศาสนา
ครับ
ถึงพระศรีอริยเมตไตรครบ 5,000 ปี
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าที่มาของชื่อหลวงพ่อนี้ก็คือหลวงพ่ออินทร์ ก็เลยเรียกกันว่าเป็นหลวงพ่ออินทร์ก็คือประจำเชียงตุงเป็น
อืม
พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงตุงเลย ก็คือประวัติความเป็นมานี่จะคล้ายๆพระพุทธชินราชบ้านเรา
อืม
คล้ายๆพุทธชินราชบ้านเรา
ครับ
อยากจะบอกว่า หลวงพ่ออินเนี่ย
ครับ
มีความศักดิ์สิทธิ์มากไหมมีความศักดิ์สิทธิ์มากขนาดไหนเนี่ยอยากจะให้เห็นว่า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตั้งแต่ที่มา ก็คือความเป็นมาของหลวงพ่ออินแล้ว
ครับ
หลวงพ่ออินนี่นะเป็นพระประธานคู่บ้านคู่เมืองเชียงตุงที่ ศักดิ์สิทธิ์มากผู้คนให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากแล้วก็ ไม่มีใครกล้า สร้างรูปเคารพรูปจำลอง เป็นวัตถุมงคลให้แขวนเลย มีเราเนี่ยคนแรกที่สร้างขึ้นมา ในรอบ607ปีซึ่งไม่เคยมีใครสร้างขึ้นมา
ครับ
ให้เรามองย้อนกลับไปว่า เหรียญหลวงพ่ออินเนี่ย
ครับ
ในรอบ607ปีไม่มีใครสร้าง เหมือนกับพระพุทธชินราชที่มีการสร้างรูปจำลองเคารพขึ้นมา เมื่อปี 2460 รุ่นแรกของพระพุทธชินราช
ก็คือรุ่นแรกอะพูดง่ายๆอืม
ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาเหรียญรุ่นแรก เป็นล้าน
ร้านยังหายากเลยจ้ะ
ล้านยังไม่มีให้เช่าด้วยสวยๆเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
สวยๆต้องว่ากันที่เป็นล้านบาทขึ้น
ครับ
เพราะถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองซึ่งคนเคารพกราบไหว้เป็นอย่างมาก
ครับ
การสร้างเหรียญจำลองหรือเหรียญขนาดแขวนคอครั้งแรกเนี่ยเมื่อสมัยนั้นเนี่ยก็ให้รับความสนใจจนมาถึงณปัจจุบันนี้
ครับ
เป็นข้อเปรียบเทียบว่าเหรียญหลวงพ่ออินเนี่ยซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรก
ครับ
ในรอบ607ปีไม่เคยสร้าง และสร้างขึ้นมาเนี่ย ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ควรจับตามองในวันหน้า
อืมครับ
ซึ่งมีราคาแพงมาก
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อเนี่ยเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนชาวเชียงตุง
ครับ
จากที่เราสร้างขึ้นมานี่ผ่านมา ไม่ถึงเดือน
ครับ
เป็นที่โจทย์ขานในเชียงตุงมากถึง พุทธคุณของเหรียญเพราะมีคนเอาไปใช้และมีประสบการณ์สูง
คือเหรียญรุ่นนี้
ใช่
ครับ
เหรียญรุ่นนี้นี่ที่เรานำเสนอนี่ อยากจะบอกว่าวัตถุชนวนมวลสาร ในการเอามาจัดสร้างเหรียญนี่ ไม่ธรรมดายิ่งกว่าทุกรุ่นที่เราเคยทำขึ้นมา และอยากจะบอกว่า ไม่เคยมีวัตถุมงคลรุ่นไหน ซึ่งเราปลุกเสกครั้งเดียวแล้วเราพอใจนะ
ใช่ครับ
แต่เหรียญรุ่นนี้นี่เราปลุกเสกครั้งเดียวแล้วเราพอใจไม่ใช่ว่ารวบรัด อยากจะมา จำหน่ายอะไร
ครับ
ถ้าใครที่ติดตามเราจะเห็นว่าเราเป็นคนที่เรื่องมาก ในเรื่องพิธีกรรมทั้งหมดถ้าไม่ได้ตามจุดประสงค์ความมุ่งมา่ปรารถนาเราในเรื่องพุทธคุณเนี่ยเราก็ไม่เอาเสียเวลาเท่าไหร่เราก็ยอม
ใช่ครับ
แต่จากที่เรานั่งทำการพุทธาภิเษกคือปลุกเสกเหรียญพระเจ้าอินทร์นี้ด้วยนะ
ครับ
เราถึงรู้ว่าโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆส่วนไม่ธรรมดาในเรื่องตอนปลุกเสกยังไงเราจะขยายเรื่องการปลุกเสกในเทปอื่น
ครับ
แต่เทปนี้นี่เราจะมาอธิบายถึง มูลเหตุแห่งการสร้างก่อน
ก็เราจะถามอาจารย์พอดี
เมื่อตอนนั้นเนี่ยที่เราเข้าไปเชียงตุงครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เราก็รู้ประวัติถึงพระองค์นี้ก็คือหลวงพ่ออินทร์ถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็เลยได้เข้าไปกราบเคารพแล้วก็สักการะ พร้อมกับบนบานศาลกล่าวเรื่องบางเรื่อง
ครับ
แล้วสำเร็จ
สำเร็จ
ด้วยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะสำเร็จแต่ก็สำเร็จ
ครับ
แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเทวดาที่ดูแลรักษาหลวงพ่ออินเนี่ย ได้มาหาเราในกรรมฐานด้วยนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คือได้มาหาเราในกรรมฐานพร้อมกับชี้แนะหลายๆเรื่อง
ครับ
เราก็เลย เทวดาองค์นี้ไม่ธรรมดานะที่อยู่กับหลวงพ่ออินเนี่ย ก็คือเป็นพระอินทร์แหละที่อยู่กับหลวงพ่ออินเนี่ยไม่ธรรมดาคือท่านมี ความสูงอ่ะสูงในเรื่องชั้นในโลกวิญญาณเนี่ย สูงมากแล้วก็สามารถอำนวยอวยชัยคือ อำนวยสิ่งที่เราปรารถนาได้แบบไม่น่าเชื่อ เราก็เลยเราอยู่ประเทศไทย พม่าก็มายากนะทำยังไงถึงจะได้รูปเคารพมาเอาไว้ติดตัว
ครับ
เราก็เลยขอท่านว่าเราอยากจะสร้างรูปเคารพจำลองของหลวงพ่ออินเนี่ยจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต
ครับ
ซึ่งในการขอครั้งนั้นเนี่ยเราขอทางครูบาวัดอินด้วย วัดอินบุปผารามด้วยแล้วก็
ขอครูบาวัดอินทร์
ตั้งจิตอธิษฐานขอกับเทวดาที่ดูแลรักษาหลวงพ่อด้วย
ครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากเราคิดในใจนะตอนนั้นเราเดินเข้าไปในพระอุโบสถก็คือในวิหารเนี่ย
ครับ
พร้อมกับครูบาวัดอินทร์ เราก็นึกในใจหลวงพ่อนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะเราอยากจะสร้างเหรียญเอาไว้เนี่ย ถ้าได้สร้างก็ดีเหมือนกัน ครูบาเนี่ยหันมาบอก เอาสิ อาจารย์แขกจะสร้างก็สร้างเลยครูบาอนุญาต
พูดอย่างนั้นเลยอาจารย์
เรานึกในใจแต่ครูบาพูดเลยเอาสิอาจารย์แขกครูบาอนุญาตจะสร้างก็สร้างเลยเราก็ตก
คืออาจารย์ไม่ได้พูดอาจารย์คิดเฉย
เราคิดในใจเราก็ตกใจเอ๊ะครูบารู้ได้ไงว่าเราคิดในใจว่าเราอยากสร้างเหรียญ
ๆครับ
ครูบาก็บอกเรารู้ เอาสิถ้าอาจารย์แขก ครูบาอนุญาตหลวงพ่อเขาก็อนุญาต
ครับ
เราก็ถือเป็นฤกษ์ดีแล้วที่เขาอนุญาต อยากจะบอกว่าเราใช้เวลาในการเก็บชนวนมวลสารทั้งหมดที่มีเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มเก็บ ทุ่มเทให้กับเหรียญหลวงพ่ออินแบบ ไม่เหลือชนวนมวลสารติดไว้เลย
อืม
เหรียญชนวนมวลสารทั้งหมด ถูกนำไปสร้างเป็นเหรียญหลวงพ่ออินทั้งหมดเลยที่เราเก็บเอาไว้เป็นการส่วนตัวเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นชนวนมวลสารมาจากพม่าก็เยอะ
ครับ
ซึ่งครูบาอาจารย์ให้กันมาเนี่ยก็เยอะซึ่งเอามาสร้างเป็นหลวงพ่ออินคือเหรียญเนี่ย ส่วนเราก็มานั่งคิดเราทำเป็นเหรียญหล่อเนี่ย มันก็ติดขัดที่ความสวยเพราะเหรียญหล่อไม่สามารถทำให้สวยได้
ถูกต้องครับ
ไม่สามารถจะใช้วิวัฒนาการให้สวยเหมือนเหรียญปั๊มได้ เป็นดวงดีและความบังเอิญเหมือนเป็นการดลจิตดลใจของเทวดาที่ดูแลรักษาหลวงพ่ออินทร์ให้เราเจอช่างคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างทำงานจิวเวลรี่
ครับ
แล้วก็เราได้คุยเรื่องการหล่อเหรียญหล่อ
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาสามารถทำได้ให้คมกว่าเหรียญปั๊ม
ครับ
ให้มีความบางให้น้ำหนักไม่หนักมาก
ครับ
เหมือนเหรียญหล่อทั่วไปให้เป็นระบบงานจิวเวลรี่ได้
ครับผม
เราก็เลยลองให้ทดสอบให้เขาทำดู แล้วเป็นอะไรที่ perfect มากที่เหรียญรุ่นนี้ออกมาได้ดังใจปรารถนาจริงๆดังใจจริงๆ
ดังใจจานเลย
เทปที่แล้วเราไม่ได้พูดถึงให้เช่าแต่เราบอกราคาไป
ราคา
คนเช่ากระจายเลยโดยเฉพาะเหรียญเงิน
ถูกต้องครับโดยเฉพาะเหรียญเงิน
ซึ่งเหรียญเงินมี200เหรียญอยากจะบอกว่าหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ไปเยอะแล้วครับ
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเทปที่แล้วเราถึงรีบบอก
ครับ
เพราะเนี่ยคนที่ตามเราก็ดีคนที่เข้าไปในเชียงตุงพร้อมกับเราก็ดีทุกคนเฮโลเช่าเลย เพราะทุกคนรู้ว่าวัตถุมงคลเราหมดเร็วแน่
คือตอนนี้ยอดเยอะที่สุดคือยอดเหรียญเงินนะครับ
เหรียญเงินเนี่ยคนเช่าไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่ครับยอดเยอะสุด
เช่าไปครึ่งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเหรียญเงินเหลือแค่100เหรียญเท่านั้น
ครับ
นี่ขนาดเทสแล้วยังไม่พูดอะไรเลยนะ
ครับ
เราก็เลยบอกว่าเนี่ยที่เราออกมาพูดย้ำเนี่ย ใครที่ ชอบ วัตถุมงคลที่เห็นผลจริง ขอได้จริงอธิษฐานจริงโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการรักษาโรคนะ เกี่ยวกับเรื่องการรักษาโรคเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องอำนาจเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมคือทุกเรื่อง
ครับ
สามารถอธิษฐานขอกับเหรียญพระเจ้าอินทร์รุ่นนี้ได้เลย
ขอได้เลย
ขอได้วัตถุมงคลรุ่นนี้นี่เป็นวัตถุมงคลที่ อนาคตแรง พิธีกรรมดีอนาคตแรงพิธีดีมวลสารดีแล้วก็อนาคตราคาแพง
และพระสวยด้วย
แล้วก็พระสวยด้วย
ครับ
ระบบจิวเวลรี่เลย
ครับ
เป็นอะไรที่ไม่เคยมีใครทำได้
อันนี้เป็นครั้งแรกในประ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการพระเครื่อง
วัติการ ที่วงการจิวเวลรี่มาทำให้
ที่เหรียญหล่อทำได้บางถึงระดับนี้แล้วมีความสวยมีความชัดเจนคมชัดถึงระดับนี้นี่เป็นครั้งแรกไม่เคยมีเหรียญหล่อเหรียญรุ่นไหนที่หล่อได้บางขนาดนี้แล้วได้ความคมชัดระดับนี้ไม่มีนะ ไม่มีเลยเป็นอะไรที่หาได้ยาก
ครับ
ในวัตถุมงคลรุ่นนี้ เหรียญนี่เรามีทั้งหมด4เนื้อ
ครับ
แล้วก็มีชุดกรรมการ
ครับ
ชุดกรรมการก็คือมีเหรียญทองคำ
ครับ
เหรียญเงิน
ครับ
เหรียญชินวัชรธาตุ
ครับ
แล้วก็เหรียญนวะมี4เนื้อ
ครับ
เป็นเลขเบอร์เดียวก็คือ1 ถึง 9ชุดละ
ครับ
100,000 บาท
ครับ
100,000 ไม่แพงนะ ไฮไลท์อยู่ที่เหรียญทองคำเราเทปนี้เราก็ยังอุ๊บไว้ก่อน ไม่พูดก่อนชุดกรรมการมีคนจองเข้ามาแล้วนะเทปที่แล้วนี่มีคนจองเข้ามาแล้วแต่อยากจะขอให้เราอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง ชุดกรรมการในเทปนี้เราก็ยังบอกว่าเรายังไม่อธิบาย
ครับ
ถ้าขืนอธิบายเดี๋ยวหมดเร็วเกินไปซึ่งผิดเจตนารมณ์เรา ซึ่งเราต้องการให้คนรู้ให้เยอะๆไว้ก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่อธิบายถึงเหรียญเงินก่อน แต่เราจะมาเปรียบเทียบให้ฟัง ในวงการพระเครื่องเนี่ย เหรียญหล่อเนี่ยเป็นเหรียญที่มีราคาแพงที่สุดของวงการพระเครื่อง
ครับ
เกือบทุกรุ่นยกตัวอย่างเช่น เหรียญหล่อจอบเหรียญจอบของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
ครับ
จังหวัดพิจิตร ปัจจุบันราคาเหรียญเป็นล้านบาท
เหรียญหลวงพ่อไป
เป็นล้านบาทนะ เหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก
ครับ
จังหวัดนครปฐมเป็นเหรียญหล่อ
ใช่ครับ
ปัจจุบันราคาเหรียญเป็นล้านบาท
ใช่ครับ
เหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
หลวงปู่บุญ
ก็เป็นเหรียญหล่อ ซึ่งปัจจุบันก็เหรียญราคาเป็นล้านบาท เหรียญที่ระดับ top ในวงการพระเครื่องส่วนใหญ่แล้วเป็นเหรียญหล่อทั้งสิ้น เพราะเหรียญหล่อเนี่ยใส่ชนวนมวลสารได้จริง แล้วก็มีความคลาสสิกในค่อนข้างสูง
ครับ
เหรียญพระเจ้าอินทร์เนี่ยเป็นเหรียญหล่อในระบบ จิวเวลรี่ ซึ่งเป็นการหล่อที่มีความคมชัดสูง ได้รายละเอียดสูง เป็นเหรียญที่บางแฝนคอแล้วไม่หนัก
ครับ
ขนาดกำลังพอดี
ครับ
เป็นอะไรที่ควรต้องจับตามอง เหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นเหรียญรุ่นแรก เหรียญพระพุทธรุ่นแรกในประเทศพม่า เหรียญพระพุทธรุ่นแรกในเชียงตุง แล้วก็เป็นเหรียญพระพุทธครั้งแรกในของหลวงพ่ออินทร์วัดอินทร์บุผาราม ซึ่งเป็นการจำลองและสร้างขึ้นมา
ครับ
ราคาวันหน้าแพงแน่
แพงแน่
ที่เราเปรียบเทียบให้ดูก็คือเหรียญหล่อเนี่ยจะมีราคาแพง เราก็เลยตั้งใจสร้างเหรียญหลวงพ่ออินทร์ให้เป็นเหรียญหล่อ เพื่อให้ทรงไว้ซึ่งคุณค่าทั้งพุทธศิลป์แล้วก็พุทธคุณ
ครับ
ให้สมบูรณ์
ครับ
ตามที่เราอยากจะได้
ครับ
เรามาพูดถึงเหรียญเนื้อเงินก่อน เหรียญเนื้อเงินนี่คือไปเยอะมากแล้ว
อาจารย์นิดนึง
ไปเยอะมากแล้ว
อาจารย์นิดนึงครับมีสมาชิกเขาอยากมีคำถามเนี่ยก่อนที่อาจารย์จะพูดถึงเรื่องเงินมีสมาชิกข้องใจมากเลยว่าสามเนื้อของอาจารย์เงินชินแล้วก็นวะมวลสารเดียวกับเหรียญจิโกหรือเปล่าครับอาจารย์
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่าที่เรากำลังจะบอกคือยิ่งกว่า
คือใส่เยอะกว่า
เยอะกว่าเยอะ
โอเค
เยอะกว่าหลายเท่ามาก
เพราะว่าตอนนี้สมาชิกข้องใจกันมากว่า
อ๋อไม่ยิ่งกว่าเยอะคือชนวนมวลสารในเหรียญจิโกเนี่ย
มวลสารเดียวกันหรือเปล่า
เอามาทั้งหมดเลย แต่เราได้หาใส่ลงไปตามตำรับวิชาพม่าเยอะกว่า
อืม
ใส่ลงไปเยอะกว่า
คือใส่ของพม่าเข้าไปเพิ่ม
เยอะกว่าและอยากจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นเหล็กไหลทั้งหมดด้วย
อ๋อที่ต่างกัน
เป็นเหล็กไหลเพราะว่าเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็ใส่เหล็กไหลเหรียญหล่อ
ส่วนใหญ่จะใส่เหล็กไหลเข้าไป อืม
เหรียญหลวงพ่อท้าวเรียงแตกก็ใส่เหล็กไหล เหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมก็ใส่เหล็กไหล
อืม อืม
เหรียญพระพุทธเลยที่เป็นเหรียญหล่อก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็ใส่เหล็กไหล เหรียญหล่อแล้วเนี่ยบูรพาจารย์สมัยโบราณชอบสร้างเพราะใส่เหล็กไหลได้
อืม อืม
เหรียญเรารุ่นนี้ก็ใส่เหล็กไหล
ใส่เยอะด้วย
เยอะด้วย โดยเฉพาะเหรียญเงิน
อืม โดยเฉพาะเหรียญเงิน
เหรียญเงินนี่แทบจะเป็นเหล็กไหลล้วนๆด้วย
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นเลยอาจารย์
แทบจะเป็นอย่างนั้นเลย
แต่ก็มีมวลสารของตะกรุดของที่ใส่เหรียญจิโกลงมา
คือเป็นชนวนมวลสารที่เหลือมาจากการทำเหรียญ
จิโก
จิโกหนุมานตัวครูกูผู้ชนะของพ่อท่านเขียว
อืม
เป็นหลัก
แล้วอาจารย์ก็ใส่มวลสารเพิ่มเหล็กไหลเข้าไป
แล้วก็มาใส่แผ่นตะกรุดเงินในตำรับวิชาพม่าเชียงตุง
อืม
เพิ่มลงไปอีก108แผ่น
แล้วก็เหล็กไหลเข้าไป
แล้วก็ใส่เหล็กไหลเข้าไปเป็นเหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
เป็นหลักเลย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหรียญนี่จะหนักไปทางเรื่องเหล็กไหลเป็นหลัก
อืม
ซึ่งเหรียญเงินนี่ดีทางเรื่องเงินเลยสมชื่อคำว่าเงินเลย
อ๋ออาจารย์ต้องการให้เงินก็คือเรื่องเงินเลย
เน้นเรื่องเงินเลยเน้นไปทางเรื่องเงิน
อืม
เหรียญเนื้อเงินเนี่ยใส่เหล็กไหลเงินยวงเยอะมาก
ครับ
เหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงก็ใส่เยอะ
ครับ
เหล็กไหลเงินเหล็กไหลเงินก็ใส่เยอะไหลเงินก็ใส่เยอะ
ไอ้เหล็กไหลชื่อพวกนี้คือเกี่ยวกับเงินทั้งนั้นเลยอาจารย์
เงินล้วนๆก็คือในเนื้อทำเนื้อเงินก็เอาเรื่องเงินเลย
อ๋อคือเน้นไปเลย
เน้นหนักไปทางเรื่องเงินเลย
อ๋อเหล็กไหลที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดคือเน้นหนักเรื่องเงินทั้งนั้นเลยครับ
เน้นหนักไปทางเรื่องเงิน ใช่เน้นหนักไปทางเรื่องเงินเลย
เรื่องเงินพวกทรัพย์ทั้งนั้นเลย
ล้วนๆล้วนๆเนื้อเงินนี่สุดๆ
โอ้โห ครับ
แต่ เนื้อชินวัชรธาตุยิ่งกว่า
ยิ่งกว่าอีก
เนื้อเงิน ยิ่งกว่าเนื้อเงินนะ
อือหือ
เพราะว่าเหล็กไหลล้วนๆเลย โดยแทบจะไม่ผสมอะไรเลยนะ
อ๋อเพราะชีวชาติก็เลยคือเหล็กไหลในตัวอยู่แล้ว
เหล็กไหลในตัวอยู่แล้ว
และอาจารย์ก็ใส่เหล็กไหลได้หมดเลย
แล้วก็ใส่เหล็กไหลเข้าไปอีก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่จะยิ่งกว่าชินวัชรธาตุของเหรียญหนุมานตัวครูกูผู้ชนะอีกนะ
เพราะว่าเหล็กไหลมันจะเยอะกว่าเก่าเยอะ
เยอะเยอะกว่าเก่าเยอะวัตถุมงคลชุดนี้นี่ ซุปเปอร์แห่งการนำเสนอ
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดทุกกรณี ส่วนในขณะที่เราพูดนี่ เราก็จะให้เขาขึ้นรูปไปเรื่อยๆ
ครับ
ขึ้นรูปไปเรื่อยๆให้ดูมิติของเหรียญที่เห็นว่า ความบางของเหรียญ ความคมชัดของเหรียญในระบบนูนต่ำเหมือนเหรียญบาท
ครับ
ได้คมระดับกองกระสาบทำเลย
อืม
แต่เป็นเหรียญหล่อนะ เป็นเหรียญหล่อในรูปพระพุทธ เป็นเหรียญเคารพในการแฝนเหมือนกับเป็นพระเครื่อง เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เหรียญปั๊มกองกระสาบยังต้องปั๊มนะ
และความคมชัดมันคมชัดมากด้วยอาจารย์
โอ้คมชัดเท่ากองกระสาบปั๊มเลย
ใช่ครับความสวย
เพราะฉะนั้นอันนี้นี่ใส่ชนวนมวลสารไปเต็มที่ เรื่องผิวของเหรียญการใส่น้ำหนักเบาของเหรียญการความแตกต่างของเหรียญข้อดีก็คือเหรียญรุ่นเนี้ย100 เหรียญแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม
เพราะมันเกิดจากการผสมแบบโบราณเหรียญนี้อาจจะได้เนื้อนุ่นมากได้เนื้อนี้น้อยเนื้อนี้อะไรเงี้ยบางคนอาจจะชอบเลข แต่เลขนี่น่าจะเลือกยากเพราะว่า ไปแบบไม่ได้รันเลขอ่ะคือไปแบบ
ใช่
ไม่ได้เลือกเลขกันเลยบางคนบอกขอแค่เหรียญสวยบางคนขอติดเหล็กไหลเยอะ บางคนขอเลขสวยเพราะฉะนั้นแล้วแต่ความชอบของใคร ใครชอบแบบไหนก็เอาเลย
อาจารย์แล้วไอ้หลวงพ่ออินนี่มีใบฝอยใบคาถาไหมครับ
ใบคาถากำกับไม่มีครูบาบอกแล้วแต่เราอธิษฐาน
อ๋อเป็นวัตถุอะไรที่ไม่มี
แล้วแต่เราอธิษฐานให้ใช้นะโมสามจบแล้วก็แล้วแต่อธิษฐาน
อ๋อนะโมสามจบแล้วแล้วแต่อธิษฐานได้เลย
แล้วก็แล้วแต่อธิษฐานว่านะโมสามจบแล้วก็อธิษฐานเอาเลย
อย่างที่อาจารย์เกริ่นมาว่าเหรียญพ่ออินนี่อธิษฐานได้ทุกเรื่องขอได้เลย
ทุกเรื่องแต่
อืม
เราจะให้ใบฝอย ในการอาราธนาครูบานะเขาบอกให้แค่อธิษฐานนะ
ครับ
แต่เราจะให้ใบฝอยไปใบฝอยเนี่ยเป็นคาถาในการเชิญเหล็กไหล
ครับ
ให้มีกำลังมีฤทธิ์ แล้วก็เป็นการอาราธนาเหล็กไหล ติดตัวเป็นการอาราธนาเหล็กไหลรักษาโรคเป็นการอาราธนาเหล็กไหลเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
ครับ
เราจะมีใบฝอยแนบไปให้กับเหรียญพระเจ้าอินทร์แต่เป็นใบฝอยที่ อาราธนาเพื่อหวังพุทธคุณของเหล็กไหลที่อยู่ในเหรียญ
ครับ
เอามาคุ้มครองป้องกันภัยกับเดินทางแคล้วคลาด คงกระพันเมตตาโชคลาภแล้วก็ขออำนาจของคุณแห่งพญาสมิงเหล็กไหลเนี่ย ในการอำนวยอวยชัยกับอำนวยความสะดวกให้เรา
อืม
ฝอยเนี่ยจะใบฝอยพร้อมกับคาถานี่ไม่ได้เกี่ยวกับเหรียญพระเจ้าอินทร์คือไม่ได้เกี่ยวกับการปลุกเสกเหรียญพระเจ้าอินทร์
อ๋อครับ
แต่ว่าด้วยเรื่องการอาราธนาคุณวิเศษของพญาสมิงเหล็กหรือเหล็กไหลที่อยู่ในเหรียญ
อืม
ที่อยู่ในเหรียญ
คือ
เพื่อให้เราใช้ได้อย่างสมบูรณ์เราจะมาอธิบายถึงคุณวิเศษของพญาสมิงเหล็ก
อ่าครับ
ที่อยู่ในเหรียญ
ครับ
ที่สามารถเอามาปรับธาตุในตัวเสริมโชคลาภเสริมอำนาจ
ครับ
เสริมบารมีกันคุณไสยมนต์ดำ
ครับ
เป็นเมตตามหานิยม เป็นทุกอย่าง
ครับ
ถูกสร้าง หล่อหลอมรวมกันและสร้างเป็นเหรียญพระเจ้าอินทร์ซึ่ง ครั้งแรกที่เราทำนะ
อาจารย์อย่างนี้อย่างเนื้อนวะก็ใส่เหล็กไหลลงไปด้วยใช่ไหมครับ
โอ้เยอะมาก
นวะก็ใส่อะครับ
เยอะมากนวะเรานี่เป็นนวะกับดำตั้งแต่หล่อเลย
อันนี้คือนวะเต็มสูตรของอาจารย์ตามสูตรอาจารย์อยู่แล้วด้วย
ยิ่งกว่า
อืม
เหรียญรุ่นนี้ยิ่งกว่านะยิ่งกว่าเหรียญทุกเหรียญยิ่งกว่าเนื้อโลหะทุกอย่างที่เราสร้างมา
ที่เป็นนวะ โอ้
ทุกอย่างยิ่งกว่า เราไปสั่งทำตลับทองอยู่ล้อมเพชรเดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาโชว์เหมือนกัน
อือหือ
อันนี้เป็นเหรียญที่เราสร้างทุกอย่างยิ่งกว่า คนที่นั่งกรรมฐานแล้วจิตไม่รวมนะให้เอาเหรียญเนี่ยแขวนคอแล้วนั่งสมาธิเลยจะทำให้พลังจิตในตัวเรากับสมาธิเรารวบรวมเป็นหนึ่งได้ง่าย เด็กที่
อืม
เรียนหนังสือแล้วไม่ค่อยจำ เอาไปให้แขวนเลยเนื้ออะไรก็ได้ จะทำให้จิตเนี่ยรวมได้เร็วแล้วก็ความจำดีขึ้น
อ๋อเป็นคล้ายๆมีจะมีสมาธิมากขึ้น
มีสมาธิมากขึ้น
อ๋อ
คนที่เป็นภูมิแพ้จะเห็นชัดมาก
อืม
ใครที่เป็นภูมิแพ้นี่อาราธนาแขวนเลยจะปรับสภาพร่างกายในตัวต่อให้โดนแดดโดนฝนโดนลมโดนฝุ่นก็จะไม่มีอาการ
อืม
เหรียญรุ่นนี้นี่โอ้โหสุดๆเราถึงเสกครั้งเดียวแล้วใช้ได้เลย
อืม
มาจาก พุทธคุณที่ดีในก็คือ ชนวนมวลสารในการสร้าง
ครับ
ซึ่งสุดๆ
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ